ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะนำทุกท่านมาศึกษาร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นองค์ที่ห้านะครับสำหรับพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมนะครับ ก็จะเป็น กุใหม่นะครับ วัดอมตรสนะครับ เราก็จะเห็นเนื้อขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นเนื้อแกร่งนะครับ ขาวงาช้างนะครับสำหรับเนื้อขององค์พระนะครับ พุทธศิลป์องค์พระก็จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ ชายจีวรจะอยู่ตรงนี้นะครับ เกศนะครับ องค์พระจรดซุ้มพระพักตร์นะครับ ก็จะเป็น ออกกลมเลยนะครับ อกเป็นอกกระบอกนะครับ แขนองค์พระก็จะล่ำๆนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์อู่ทองนะครับ ทรงอู่ทองนะครับ ก็จะ ยัง ขาองค์พระก็จะออกล่ำๆนะครับ ฐานบัวฐานสิงห์ฐานเขียงนะครับ แล้วก็เส้นซุ้มนะครับ ก็จะออกล่ำๆเลยนะครับ ดูคาบกุนะครับ ด้านหลังก็จะมีตรายางนะครับ ของกุใหม่วัดอมตรสประทับอยู่ด้านหลัง ก็จะเป็นตรายางออกสีม่วงเก่าแล้วนะครับ